สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็อยู่ที่ร้านพันเส้นค่ะกับคุณโน้ตค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ ถ้าอย่างนี้อร่อยแบบนี้นี่ ร้านพันเส้นมีสิทธิโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆชาวไทยสมายไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนครับก็คือถ้าลูกค้ามาแล้วทานครบ200นะครับเราก็จะมอบนี่ไปเลยครับเกี๊ยวกรอบหมูเด้ง 1ตะกร้าเลยครับผืม
อ ม คุ้มสุดๆเลยนะคะอันนี้
ใช่ครับ
น่ากินขนาดนี้ยังไงเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปลองชิมก่อนนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่
ครับยินดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
ะค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านบุษราคำค่ะต้องขอแนะนำให้รู้จักคุณมงคลค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครั
ค่
ะ
บ
ะ
เส้นการเดินทางก็ บุษราคำตั้งอยู่ตรงถนนศรีเวียงนะฮะต้องเข้าซอยประมวลมาก่อนนะคือถ้ามาทาง รถยนต์เนี่ยเข้าได้ทั้งสองทางทางสีลมหรือว่าสาทร แล้วก็ มีที่จอดรถภายในบ้านนะฮะหรือถ้ามาจาก รถไฟฟ้า BTS ก็สะดวกเดินเข้ามาลง BTS สุรศักดิ์ก็เดินเข้ามาประมาณ ไม่เกิน5นาทีนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเรียกว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ
สะดวกครับ
ค่ะอย่างนี้ร้านบุษราคำมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนๆไทยสมายบ้างคะ
ครับแฟนไทยสมัย จะได้ถ้ามี boarding pass มาก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับ น้ำสมุนไพร1ที่ครับต่อ1ท่านนะ
ค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษนะคะที่สุดยอดมากๆเลยค่ะก็ตอนนี้ได้เวลาของเราสองคนมาชิมอาหารเลิศรสแบบนี้กันแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะก็อยู่ที่
สวัสดีค่ะ
Face Center ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเหมาะกับไทยสมายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาดูแลในเรื่องของรูปหน้าแล้วก็รอยยิ้มค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมันดียังไงคะพี่มีน
ในเรื่องของรายละเอียดนะคะเราต้องไปให้คุณหมอเรืองยศเป็นผู้แนะนำเลยค่ะ
ค่ะเราไปฟังกันเลยนะคะ
Face Center นี่ก็จริงๆเกิดขึ้นมาได้นะฮะก็คือเกิดจากการรวมทันตแพทย์นะครับแล้วก็แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความชำนาญในเรื่องของการดูแลใบหน้านะฮะอ๋อจริงๆ Face Center หาไม่ยากนะครับเข้ามาที่ซอยทองหล่อนะฮะจากด้านทางด้านถนนสุขุมวิทเข้ามาประมาณ200 เมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะ จะมีธนาคารกสิกรไทยซึ่งธนาคารกสิกรไทยจะอยู่ในอาคารของ โรงพยาบาลฟันทองหล่อนะฮะซึ่ง Face Center จะตั้งอยู่บนชั้น 4 ของโรงพยาบาลฟันทองหล่อสามารถเข้ามาได้ในทางเดียวกันเลยครับครับสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาปรึกษากับทางด้าน Face Center นะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 381 4199 หรือทางเว็บไซต์ www.
ก็สถานีอโศกเลยค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ 02 302 2557-9 ค่ะ
ค่ะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาที่ร้านได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์เมื่อกี้ได้เลยค่ะยังไงตอนนี้เราสองคนก็ขอตัวไปชิมอาหารก่อนละกันนะคะพี่ยุง
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะน้องค่ะ
ค่ะต้อง
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่ยุง
มากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มากนะคะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแฟนๆไทยสมายนะคะ ร้านเจ๊ไฝขอแนะนำเมนูอาหารนะคะ เส้นทางอยู่สี่แยกสำราญราษฎร์นะคะถ้าเราลงมาจาก ทางด่วนนะคะ ก็ลงมายมราชนะคะ ลงสะพานผ่านฟ้าลีลาก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงถนนมหาชัยนะคะ ที่นี่แหละค่ะ 02 นะคะ 223 9384 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆไทยสมายนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัยนะคะ มีเบอร์ 022216280 นะคะ เมนูแนะนำนะคะ มีผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสดห่อไข่ แล้วก็เป็นผัดไทยทรงเครื่องค่ะ ร้านเปิดนะคะ 5 โมงเย็นถึงตี 2ค่ะ